ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีพานทื่อและก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือไส้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นไส้ ไส้พานทื่อ ที่ว่าไส้พานทื่อก็บ่แม่นไส้หมูพี่น้องผม ไส้หมูพานทื่อสิเอามาเฮ็ดเมนูหยังนั่นกับข้าวหยังนั่นเดี๋ยวเฮามาลุ้นมาชมมาเชียร์มาติดมาตามกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีเหมือนเดิมคนผู้โกผู้หมานเนาะครับพานทื่อเนาะพี่น้องเนาะ พานทื่อเพิ่น
โอ้น้ำร้อน
สิเฮ็ดเมนูอีหยังล่ะครับมื้อนี้
ลวกใส่หมูตัว
ลวกใส่หมูพี่น้องให้สุกแน่เด้อครับเด้อ
ฮะเอาสุกอยู่บ่
ให้สุกตัว
เอาแม่นบ่
ครับผมกาว่าสุกพี่น้อง
มา น้ำเดือดแล้ว
ครับน้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่การได้พี่น้อง จุ่มลงไปพี่น้องผม เฮ้ยสิลวกพอเฮิมๆนี่บ่ผ่านทื่อ โอ้ เมนูนี่พลาดบ่ได้พลาดบ่ได้ด้วยประการเทิงปวงเด้อพี่น้องเด้อ
ลวกใส่อ่อนหมู
ใส่อ่อนพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาได้กินกันแซ่บๆแน่นอนพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาได้กินกันแซ่บๆแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ โดยความปรารถนาดีจากทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องผมทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดมาเด้อพี่น้องเด้อ มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องเอ้ย
ปิดก่อนเนาะ
ครับผมใส่เกียร์หรือบ่ผ่านถือใส่บ่แม่นแนวใส่บ่
ใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่เกียร์แล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าอดใจกันจะคู่แจ่วตำไปครับ
ทำแล้ว
ไปอยู่พี่บ่
เดี๋ยวนะ
แจ่วเพิ่นก็ตำแล้วพี่น้องโอ้ย มีกล้องเขา เอ่อมีไอ้นี่อยู่นี่ ถ้าเบิ่งอาหารการกินผ่านทื่อนี่สมบูรณ์คู่มื้อเด้พี่น้องผมแวบพุ่นนะ อันนี้แจ่วผ่านทื่อเฮ็ด เองกับมือ บ่แซ่บป่วยพี่น้องบ่แซ่บป่วยเนาะพี่น้องเนาะ ไว้กินกับหอมบักนาวพี่น้อง สิเป็นแจ่วสามรสออกแนวซีฟู้ด ส่วนนี้ ไก่ หนึ่งไก่มื้อคืนนี่ หนึ่งไก่มื้อคืนนี่พี่น้องผม มันเป็นหยังกินเก่าแล้วว่าซั่นผ่านถือว่า บ่าวมีบ่ได้มากินน้ำซ้ำ สิขออนุญาตแกะตอนนี้ซะก่อนอยู่ มันเป็นจั่งใดมันแซ่บบ่ อืม เอา กินเบิ่งซะก่อนให้ไล่เฮาอยู่ที่อ่า ใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ไก่บ้านก็สุดยอดคือกันละหนึ่งไก่บ้านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นผ่านถือแจ่วนี่ แซ่บแซ่บครับแซ่บ แกงเห็ดจักหน่อยพี่น้อง คันได้มาแล้วลวงกินโลดดีกับตูดกินกันดาขาดเนาะพี่น้องเนาะ อืม หัวไก่พี่น้องผม หัวไก่ ซอยลุยบ่ยั้ง มาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิอิ่มก่อนบ่ได้ผ่านดื้อมาลอยกันกินเด้อบ่เอาบ่เอาแนวนี้ เพราะว่าให้ไรเฮาอยู่ที่ใส่หมูพี่น้องไม่กินก้อนแบบนี้บ่ได้บ่ได้ผาดผาดบ้ามีลืมเกือบไป โอ้สีสันมาแล้วพี่น้องผมสีสันมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ห้อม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  ปิดไว้จักข้าว แดงขึ้นแดงขึ้น เอาเห็นตาหลังพี่น้องเห็นตาหลัง เห็นตาหลังผ่านถือใส่ ใส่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  โอ้ คนจังหน่อยสุกเลยบ่ยันคนจังหน่อยเป็นยัง พี่น้อง เดี๋ยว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 
แนวคนคนหลายเทียแล้ว
คนไอ้พี่ไอ้คนหรอบ่ บ่หน่อยเด้นี่นะ ขี้กระตือกตายแล้วดีเนาะคันแม่นว่า
ห่วยจังหวะ
มันคือสิทนอยู่ได้แม่นบ่
เอ้ยทนบ่ได้ สีทนบ่ได้นะครับ
สีทนบ่ได้ โอ้ตอนนี้คือสิเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง นี่พี่น้อง อ่ะถ่ายจักครู่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บบ่วงเก็บเบียงไว้ก่อน เธอก็คงจะรู้ โอ้ยหัวไก่ก็มีสองหัวเพิ่นหนึ่งสองตัวบ่เอิ้นบ้าวมีเลยมื้อคืนนี่ สิได้มาตูดกินนำก็บ่ได้มาตูดกินพี่น้องผม สองหัว หัวนี่อีก จ้ำลงไปแก้ว อีกอีกอีก พี่น้องไก่ อีกอีกอีกอืม ยำได้เบิดดูกตัวพันเถอะ อืมว่ามันสิอิ่มไก่เหรอพี่น้อง
เลี้ยงตอนสวยตอนสวยนี่สิไปกลางมองบุญที่ตอน
ไปแล้วไปนำกันแล้ว
เพราะมื้ออื่นฝนสิตกนะ
อืมมื้อคืนยังตกอยู่บ่เห็นบ่
ก็จังว่า มื้ออื่นมันพายุเข้านะ
วิ่งสิไป วิ่งสิไปอ่า สอนเงียพี่น้อง วิ่งสิไปสอนเงียของผ่านถือน้องพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราได้ไปลุ้นกันแน่นอนบ่ต้องห่วง ว่าสิผิดหวังพี่น้องผม
กินเลยเนาะตามมาพี่แล้ว
ครับผม ซอยนี่พี่น้องผม เขียงห้องตองดีๆ กับผ่านถือผู้จวดจาดเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ลงแขกกินซะว่านี่นี่ล่ะอันคันไปขาหมูขาใดมันก็เบิดย้อนจังซี่ล่ะจะว่าว่า อันเอาไปเฮียนงานนี่บ่ค่อยมีเด้ เต็มที่ก็ยังใส่
แม่น
เหลืออยู่ตอนเดียวพี่น้องผมเอาไว้นี่ล่ะ เออ
เออนะ
ไปแล้วไปพี่น้อง นำไปเลยเฮา บ้าวมีกับฝากทองกับคลิปตรูดกินกันดาขาดพี่น้อง อันนี้ใกล้บ้านนี่เป็นของเหลือเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นของเหลือที่คนบ่ต้องการไปแล้ว
บ่เรียน
แจ่วตำใหม่ๆ แจ่วตำใหม่ๆใส่ต้มสุกๆ เฮ็ดมันผ่านเถอะ
สุกๆฮ้อนๆดิ
เฮ็ดมันผ่านเถอะ ว่าแต่มีบ้ามีมีกินมานี่สูตรของผ่านเธอนี่ขอให้เป็นของป่าพี่น้องผมเพิ่นเฮ็ดให้กินได้เบิด เห็นเหินเคยผัวเทียไป
เห็น
อืม แต่บ้านเฮาบ่ได้กินคือว่าสู่มันสาดบ่ได้คือว่าน่ะพี่น้อง
เอาไปซิมึง
สิให้บ่าวมีซีมแม่นบ่ มาฮ้อนแท้ล่ะ จุ่มแก้วพี่น้อง จุ่มแก้วลงไป มาพี่น้องผม อืม
แซ่บบ่
แซ่บพานเถอะ อืมปาดแบบว่าให้มันไอ้นี่แม่นบ่ ให้มันยำง่ายกว่าเก่าแม่นบ่ มีเป็นไปได้อยู่พี่น้องซอยแนวนี้
แม่นบ่
อืมตอนหนึ่งตอนแซ่บ ต่วยแจ่วลงไปพี่น้องผม ต่วยแจ่วลงไปต่วยแจ่วลงไป สุดยอด อืมคนชอบไปให้มันแบบ ในยำทางในน้ำพี่น้องมันจังขาดง่าย หูสวดเด้นี่ว่ามา ที่ว่ามีถามว่าเป็นหยังเฮ็ดจังซี่บ่มีถามพี่น้องผมเฮาฮู้กัน
เออ
อ่ะ
ลองมือกันนะ แซ่บอีหลีบ่
ตุ้ยครับครับพันเถอะ ตุ้ยลงไปอืม
คักละบาด
เบิดเท่านั้น เบิดเท่านั้นทางแซ่บ โอ้ยอุ้ยเกือบไป นี่พี่น้อง มันจังสีแล้ว เปิดออกมา เป็นเขา บ่เฮ็ดหน้าก็ได้เด้อบ่าวมีปีนี้ อยู่กินกับพานถือรถก็ได้ตัวเนาะพี่น้องเนาะคันแนวนี้ อืม
ตัวนี้ลองมือกันนะปล่อยบ่
นี่บ่
นี่เห็นบ่กับตัวนี้
อืม
ยัง
ได้ว่ามาขึ้น
กินข้าวกินข้าว
นี่แม่ง
มา
ต้มใส่หมู
เนาะบ้าวก่อนพี่น้อง
เออ
เอาไปแล้วบ่
เอาไปเลยนี่
เขาวางเลย
เขาก็บ่วางไหนเนาะ
มา
อ๋อ
เอ้ย ได้ว่าจะไปเมื่อคืน
ไปยัง
ไปเซเว่นน่ะ
ห่วยใส่ตุ่มเลี้ยง
จุ่มหยัง
ตุ่มปลาไหล
มันคือเพิ่งกิน ถึงเอาคือว่าไปส่วนนี้แปลนมื้อเช้านี่
ไปหันอยู่แล้วว่าเราบ่ไปเลยหมกปาน
โอ้ผมทอง
เงาลำผมมีบ่อยู่ บ้า ไม่มีความทำ
มื้อนี้สิไปกลางลองเบิ่งอยู่
บึง
ไปนำกันจังหน่อยไปนำกัน
ไปอยู่ดอก
เจ้าเจ็ดเส้นไปกลางไว้เรียนฝนจะตกเดียว คิดว่าหวะ <laughs> เคยแล้วพุ่นละ
มีคนมาผู้มีโทรศัพท์
มีฝนแล้วเนาะ สั่นบ่ไปกลางเลย
เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าจากทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาผมมาพอมาอยากมากินมาเสียมานัวน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวมีและก็ทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะพี่น้องเด้อแซ่บๆพี่น้องผม
ได้
ไปใส่ใส่มื้อคืน
บ่ไป
บ่
ไป